เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับ ผมอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มาได้ของกลับบ้านแล้ว ก็ได้พวกนี้มาก็ผมก็ขุดทะลุ <laughs> ขุดทะลุมาเลยเนาะ เออ มันก็ถึงบ้านได้ง่ายนะครับ แล้วก็พิกัดนี้ผมก็ได้ไปดูในคลิปเก่าแล้วก็จดไว้ละ อืม ก็เลยจำได้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหน โอเค ผมว่าเราควรที่จะเอาของมาเก็บไหมนะ กินอะไรไหมวะ เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่คอมกูไหมนะเฮ้ย เฮ้ย ไอ้สอง กินอะไรไหม ทำไมมันมีกลิ่นเหมือนไม่ไหมอ่ะ เฮ้ย ไฟไหม้บ้านกูปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออ ช่างเถอะครับ เราอย่าไปสนใจเลยฮะ เออ มันคงไม่ไหม้เราหรอกมั้ง เออ มันคงไม่ไหม้เราหรอกมั้ง โอเค เราได้ Ender Eye มาแล้วครับผม แต่ว่าตอนนี้ดูท่าทางแล้วเนี่ย เราไม่มีอาหารที่จะกินนะครับผม เราต้องไปหาอาหารที่จะกินก่อน แต่ตอนนี้ผมว่าเราไปเอาพวกข้าวพวกอะไรมากินก่อนไหม ขอกินข้าวหน่อยครับ นะฮะฮะฮะ โอ้โห ข้าวนี่โตเหลืองก่อน <laughs> ข้าวนี่โตเหลืองเลยใช่ไหม โอเค มา ต้องการข้าวอยู่พอดีเลย อื้อหือ ข้าวที่หอมกรุ่น หอมกรุ่นจากเตา นี่ไงต้องโดมาให้หมด อ่า แล้วก็วางตามด้วยเมล็ดข้าว เดี๋ยวขอเก็บหน่อยนะ แล้วก็วางเรียง เก็บมา อ่ะ เก็บมา เดี๋ยวเดินเก็บกันฝั่งนี้ อืม แล้วก็ปรูครับผม ปรูเลย โอเค อ่ะ ปูไว้ จึ๊บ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  จึ๊บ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  โอเค อันนี้ก็น่าจะได้ขนมปังอยู่นะ เออ น่าจะได้ขนมปังเยอะอยู่นะ ประมาณกี่อันวะ น่าจะเยอะแหละ เนาะ แล้วเราเดี๋ยวเราไปเก็บของฝั่งนู้นด้วย แล้วก็เดี๋ยวเอามัน มันฝรั่งเผาด้วยนะครับ มันจะได้แบบมีอาหารกินเยอะๆ เพราะตอนนี้รู้สึกขาดแคลนอาหารมากตั้งแต่ เออ เราไม่มีไก่ครับผม ตั้งแต่ไก่เราหายไปแล้ว เออ ตั้งแต่ไก่เราหายไปแล้ว ให้ตายเถอะไอ้บ้า อื้อหือ ไก่นี่หายเป็นเกลี้ยงเลย อุตส่าห์ว่ามีอาหารเต็มไปหมดแล้วนะเนี่ย อ้าวโธ่เอ้ย โอเค ได้มาแล้วครับ ข้าว แล้วก็ขอไปคราฟก่อนได้ไหม ขอไปคราฟก่อนได้ไหม ต้องการไปคราฟก่อนมากเลยเนี่ย เพราะว่ามัน <laughs> ไม่มีข้าวกินจริงๆแล้วแหละ โอเค อ่ะ คราฟกันเลย ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ แล้วก็จืบ อ่ะ จืบ โอเค สามสิบห้า เอ้ย ไม่ใช่ สามสิบห้า สามสิบสี่ อันเอ้ย กลับ ครับ โอเค แล้วก็อีกคำหนึ่ง ปะ ได้เวลาไปถางฝั่งนู้นแล้วฮะ แม่คุณค่าที่คุณคู่ควร เฮ้ย ข้าว เราจะเอาไปแค่ข้าวกับมันฝรั่ง เออ ส่วน เอ่อ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ แครอท you know แครอท เราจะไม่เอาไปนะครับ ถามว่าทำไมไม่เอาไป มันเพิ่มน้อยอ่ะ เออ แครอท มันเพิ่มน้อยอ่ะ ก็เลยไม่อยากเอาแครอทไปเท่าไหร่นะครับ เราก็เลยจะเอาไปแค่ข้าวนี่แหละ เนาะ กับมันฝรั่ง เออเพราะแครอทมันค่อนข้างที่จะเพิ่มน้อย มาขอโดนนั่นแหละ เอาไปเผาไว้กิน อื้อหือ แหมผลิตภัณฑ์เรานี่ดีเหลือเกิน มันมีเมล็ดที่เน่าไหมมีหนึ่งเมล็ดเหรอ มีหนึ่งอันเน่าด้วย โอเคยัดปลูกเหมือนเดิมครับผม อ่ะปลูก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 ไว้ปลูกไว้ อืมถอนออกมาแล้วก็ต้องปลูกเข้าไปใหม่ เออปฏิโทโททั้งแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีอันข้างในด้วย โอเค thank you เดี๋ยวเดี๋ยววางตรงนี้ <laughs> วางตรงนี้ ต้องวางให้มิดชิดให้หมดโอเค มายัดไปเลยครับ เรียบร้อยแค่นี้ก็เสร็จละแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเมล็ดเมล็ดข้าวเนาะแล้วก็แตงโมนะครับผมผมจะไม่กินเนาะเพราะว่าแตงโมมัน จะให้พูดยังไงดีอะ เออมัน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 เพิ่มน้อยอะมันไม่ได้เพิ่มเยอะอะก็คือกินไปมันเสียเวลาเข้าใจปะอืมก็เลยต้องกินแบบกินแป๊บเดียวมันก็หิวแล้วอะเออถ้าเรากินแบบของที่แบบเพิ่มเยอะๆมันกินนานหิวนะ เท่าที่ผมสังเกตนะ มันจะกินแบบว่ามันนานหิวนะ เออ ไปกลับบ้านดีกว่าครับเราไม่อยากเสียเวลาอยู่ที่นี่นาน <coughs> มา อืมตื่นเช้ามาก็มาแคสเกมเว็บเขาเป็นคนขยันจริง เออแต่ตั้งแต่คลิปไม่ตรงกับภาพเนี่ยรู้สึกเริ่มไม่ขยันแล้วรู้สึกเหนื่อย ไม่ใช่เหนื่อยแล้วเหนื่อยใจชิบหายเลยเนี่ย โอเคเก็บมาเผาครับผม เผาไว้โอเค ข้าวก็แปรรูปครับผม อ่าแปรรูปไว้แปรรูปไว้โอเค นี่น่าจะได้พอดีเลย อ่ะยัดเก็บไว้ มีอะไรก็ยัดเก็บไว้ก่อน ชึบชึบอ่ะชึบชึบชึบอันนี้ทิ้งเลยเนาะไม่ได้ต้องการเลย ผมว่าเราข้าวนี่ไปให้ เอ็น พี ซี กินได้ไหม มันจะได้มีลูกอ่ะอืม อยากให้ เอ็น พี ซี มีลูกมาก สวัสดี นายคือ เอ็น พี ซี ใช่ไหมเอาไปสองอันเราให้ จุ๊บจุ๊บ เอาไปเลย เก็บไหมโอเคเก็บจุ๊บจุ๊บ เก็บไหม เก็บไหมเก็บนะครับผมนึกว่าจะไม่เอาซะแล้วเอาไป เอาไป ไอ้โอ้โหให้ฟรีนี่เอาหมด เอ็น พี ซี บอกเอาหมดครับผมนาทีนี้ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ เอาไหมไอ้เอาด้วยเว้ยเอาด้วยเว้ย โอเคปะผมว่าเราไปตามล่า เฮ้ย ข้าวตรงนี้เราก็น่าจะเอาไปด้วยนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ของ เอ็น พี ซี อืมต้องปล่อยไปต้องปล่อยไปของ เอ็น พี ซี ครับผมเราจะไม่แย่ง เราคนดีแม่เราคนดีเลยเนี่ย เราจะไม่แย่งของ เอ็น พี ซี โดยเด็ดขาดมา โอ้โห มันเผาเร็วจังเนาะ เผาเร็วเผาเร็วโอ้เผาต้องตั้งนานมึงได้เจ็ดก้อนเลยนะโอเคครับผมเจ็ดก้อนเราก็เอาครับผมมา เราจะมาปา Ender Ender Eye กันจุ๊บ เฮ้ย อย่าบอกนะบ้านเรา เฮ้ย อย่าบอกว่าใต้บ้านเรามีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออเราจะขึ้นไปไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปเก็บ Ender Eye ไงวะเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มาแล้ว โอเค โอ้โห ต้องทุบบ้านตัวเองเอาเอา Ender Eye ด้วยนะ เฮ้ยจึ๊บ free running โดดปั๊บ โอ้โห เป็นไงมี slow โค้ง <laughs> slow โค้ง อยู่ทางนี้เหรอ โอเค ได้ครับ เราจะมุ่งหน้าไป หา โลกมังกรกัน ว่ามันจะอยู่แห่งใดนั่นเอง ไป ลุย โลกมังกรจ๋า ข้ากำลังไปหาเจ้าแล้วนะ แต่ข้าไม่รู้หรอกว่าข้าจะสามารถชนะเจ้าได้หรือเปล่า แต่ข้าก็จะพยายาม ที่จะไปหาเจ้าให้ได้ ไปลุยมุ่งหน้า มุ่งหน้าตรงไป <laughs> น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผม น่าจะอยู่ไม่ไกลหรอกมั้ง อืม น่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละ เจิบอะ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 เจิบ มาแล้ว ลองปาตรงนี้จึ๊บ โอเค ยังมุ่งหน้าไปต่อครับผม ยังไม่ได้ไป มึงใจเย็นๆ ชิบหายแล้ว โอ้ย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 เดี๋ยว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 มึง เอ้ย เดี๋ยว Ender Eye อยู่ไหน Ender Eye ลูกพ่อ เอาอยู่ข้างล่างก็ไม่บอก โอ้ย ถอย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  โอ้โห ข้างหน้าก็มี ข้างหลังก็มี ชิบหายแล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร อะไรฮะ อะไร อะไรแล้ว อือหือ เรียบร้อย โอ้โห ยุ่งเรื่องชาวบ้าน อะไร ซอมบี้ เดี๋ยว ผมว่าเราจำพิกัดทางกลับบ้านหน่อยไหม เอ่อ เดี๋ยวนะ x หกร้อย z หนึ่งเก้าแปด โอเค จำไว้ด้วย เดี๋ยวมันลืม <coughs> แล้วก็ทางกลับบ้านก็อยู่ในนี้เนาะ โอเค มาละ โอ้โห ดูพื้นที่แถวนี้ดิ มี เอ่อ พื้นที่ของหิมะอยู่ใกล้ๆด้วยครับ โอเค ดีละ <coughs> มา เจ้าหิมะ เข้ามาหาเจ้าแล้ววันเดย์ skeleton ตายไปซะ นี่ไง โอ้โห skeleton ใส่รองเท้า นี่ไง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห จะตกตายไหมเนี่ย อะไร ไม่ต้อง ไม่ต้องมาทำเป็นเดินตาม นี่ไง เรียบร้อย โอเค มีอาหารให้กินพร้อม ทางลงนี่มันยากลำบากเหลือเกิน ไป มุ่งหน้าครับผม น่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ <coughs> น่าจะวิ่งไปไกลอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ายิง อย่ายิง อ่ะ วิ่งมาไกลละ ลอง ลองคลิกขวาดิ เฮ้ย ยังไปทางนี้อยู่ว่ะ อ้าว เดี๋ยว เออจะเออ อื้อหือว่าดี โอ้โห เอ้ย thank you โอ้ย อยากได้ดินพอดีเลย เฮ้ย จะเจะแล้วทำไมมันชอบขึ้นมาอยู่บนต้นไม้จังวะนะฮะ เฮ้ย จึ๊บ free running ครับผม เฮ้ย จึ๊บ เอาเลย จ้า จึ๊บ โอ้โห free running ก็เท่ โอเค ไป มุ่งหน้าต่อ เผื่อเราจะเจอ สิ่งเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเดี๋ยวใจเย็นใจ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 โอ้โหโอ้โหมึงเอ้ยคนเยอะเดี๋ยวถอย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 อะเชิบอะโดดอะโดดขอกินก่อนนะขอกินก่อนนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งไงแล้วขอกินก่อนใจเย็นๆอ้าวเดี๋ยวโอ้โหตาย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 ไหมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวอันนี้มันประชุมซอมบี้โลกหรือไงวะเนี่ยเฮ้ยเออวันนี้วันอะไรโอ้โหวันพระจันทร์ไม่ออกด้วยนะโอ้โหถ้าเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงว่าจะล่าไอตัวนั้นอยู่ไอตัวอะไรนะเขาเรียกว่าตัวอะไรวะไอ ที่มันเป็นอะไรนะ <laughs> อะไร ที่มันเป็นอะไรนะไอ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 เออช่างมันเถอะอืมครับผมถือว่าผมไม่ได้พูดแล้วกัน คลิกขวาโอ้โหยังจะไปต่ออีกเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหเราต้องมาเอาไม้ คราฟเป็นเรือแป๊บหนึ่งนะขอคราฟเป็นเรือก่อนนะ โต๊ะครับ you know แล้วก็ตามด้วยเรือสองลำนะครับผม ไป แล้วเดี๋ยวเอา Ender Eye แล้วด้วย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เสียดาย คือจึ๊บ วับโอเคพายอ๋อเรือซิ่งเรือซิ่ง อ๋ออ๋อดีฟดีฟดีฟหลบใบบัวโอ้โหเรือลำโคตรใหญ่มึงหลบใบบัวเนี่ยนะชนครับผมชนครับผมชนชนชน ชนชนชนโอเคไปมุ่งหน้าไปต่อ น่าจะอยู่ป่าแถวนี้หรือเปล่า ทำไมมันอยู่ห่างจากเราจังวะเฮ้ยเจ้า ไปมุ่งหน้าครับผมเราต้องเดี๋ยวอย่าไปมองหน้ามันเดี๋ยวมันจะหาว่าเราจะไปฆ่ามัน อย่าไปมองหน้า <laughs> อย่าไปมองหน้ามันนะ เดี๋ยวมันฆ่าเราไม่ได้ไม่ได้เอาขอข้าววัวเถอะอยากได้เนื้อวัวเอามาจะกิน ขอกินหน่อยนะวัว นายคงไม่ด่าเราใช่ไหม เออเราหิวมากเลยนะตอนเนี้ย <coughs> ไปมุ่งหน้าครับผม นะ กิ๊กโอ้โหไปต่อด้วยนะ เออไกลจังวะเฮ้ยเส้นทางชักจะไกลเกินแล้วนะเฮ้ยโอ้โหแตกด้วย โอ้ Ender Eye แตกไปแล้วครับ โอ้โหเสียดายจัง ไม่เป็นไรไปมุ่งหน้าไปต่อแตกไม่แตกไม่รู้แต่เราต้องรีบไป เผื่อเราจะเจอ มังกร <laughs> เฮ้ยเหี้ย <laughs> จะขำทำไมเนี่ยโอเคไปมุ่งหน้ามุ่งหน้า อะไรเนี่ยซอมบี้ตัวเล็กๆเนี่ยมึงมาตีมาตรงมาตีเฮ้ยไก่นี่ไงขอฆ่าไก่หน่อยเถอะไก่เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวแมงมุม แมงมุมห่วงไก่เดี๋ยวโอ้โห ขอโทษครับผมไม่น่าไปยุ่งกับไก่ของพี่เลย เดี๋ยวขอกินกันผมผมจะขอกินนิดเดียวก็ไม่ได้เนาะโอเคโอเคไปไปไปหนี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  ตามทันว่า ตามทันว่าน้อง ตามทันไม่สองปฏิโทโทเออจะเออ skeleton เหรอ แอบแอบแอบโอ้โหมันมันอ้าวเดี๋ยวโอ้ข้างหน้าข้างหลังมึงสองเออเดี๋ยวสองตัวสามอ้อยเดี๋ยวมึงอะไรตดมึงอะไรนักหนาฮะมึง อะไรนักหนาฮะมึงอะไร รำคาญแล้วนะ อ้าวโธ่วิ่งตามอยู่ได้วิ่งตามเป็นกิโลเลยมึงบ้าเปล่า ไป มุ่งหน้าต่อ ที่ขวาเด้โอ้โหมึงยังจะไปต่ออีกเหรอ มึงไกลขนาดนี้เลยโอ้ แตกเลยเหรอโอ้ยตาย ทำไงดีเนี่ยแตกไปทุกอันแล้วนะ เอ้ยทำไงดีวะเอ้ยมันมันมันชักจะแตกไปหมดแล้วนะเออเอ็ดโอ้โหกูอยู่ไหนวะเนี่ยกูอยากจะนอนเหลือเกินตอนนี้ รู้สึกไม่ปลอดภัยโอ้โห skeleton แมงมุมอยู่กันเป็นครบ ถอยถอยอันนี้อะไรวะเนี่ยถอยถอยดิเฮ้ย ผมว่าเราเก็บมันสักตัวไหมมันมันจะได้มาไม่ต้องมาเหิมเกริมกับเราฮะฮะอะอะไรมึงอะไรฮะตัวเล็กๆตัวเล็กๆตัวเล็กๆแล้วซ่าตัวเล็กๆแล้วซ่า อะโธ่อันนี้เราต้องไปแบบ free running ครับผมไหนว่า free running เดี๋ยว เอาใบบัวมาดิจึ๊บ เฮ้อจับเฮ้อจับอ้าว <laughs> โดดได้แค่นี้เหรอ เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บโดดไม่ถึงโอ้แย่จังวะโอเคมาแล้วเฮ้ยจ้าอาจ้าโอเค มุ่งหน้าไปอีกไหม อย่าบอกนะว่าต้องไปอีกเนี่ย ไม่ค่อยอยากจะปาเลยเนี่ย กลัวมันพัง กลัวลูกมันแตก อ่ะอ่ะอ่ะเอาอีกสักลำแล้วกันเรือหน่อยฮะ เอาไปด้วยอ่ะจ๊ะ โอเคครับผมมุ่งหน้าเลยครับ ชนครับผมใบบัวชนมันนะครับผม เออเจอนะนะนะชนชนชน นี่มันบึงอะไรวะเนี่ย โอ้โหบึงโคตรใหญ่ เอาเรือกันไป เฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ตกใจโอ้ดีแล้วที่มันไม่แตกโอ้โหปลาแต่ละทีนี่ลุ้นแทบตายเฮ้ยเจ้ามาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรพี่น้อง อะไรพี่น้องอะไรนี่ไงตายไปซะ โอ้ my god กูเจออะไรเนี่ยอ๋อบ้านพ่อมด มีประโยชน์อะไร <laughs> ขอนอนที่นี่ได้ไหม ขอนอนที่นี่ได้ไหมครับ เฮ้ยเจ้าโหมีพ่อมดด้วยเจอเจอเชอพ่อมดเหรอฮะ อืมบ้านพ่อมดเราก็ต้องฆ่าพ่อมดเออ อืมผมรู้สึกอยากจะฆ่า skeleton แล้วกันโอเคไปมุ่งหน้าต่อครับผมถึงแม้ เราจะยังไม่เจอวี่แววว่าเราจะถึงที่ที่มังกรอยู่ก็ตาม แต่เราสัญญาว่า เราจะหามันให้เจอ นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงจะไม่ต้องเข้ามาใกล้ได้ไหมถอยออกไป ออกไปเพื่อนออกไปอย่าออกเดี๋ยวเราออกไป โอเคอย่างน้อยก็ฆ่าได้วะ โอ้พระอาทิตย์มันนานขึ้นอย่างว่าผมรอพระอาทิตย์ขึ้นนะเนี่ย มันใช้เวลานานขนาดนั้นเลยเหรอกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นเนี่ยฮะ โอเคไปไปเดินอ้อมๆเดินอ้อมๆเดินตรงไม่ได้รู้สึกอันตรายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าเดินตรงอย่าเดินตรง ไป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 อย่าบอกว่าจะเดินเลยมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองปาดูครับมันจะอยู่ตรงนี้เปล่า จึ๊บ เฮ้ย ยังไม่ถึงว่ะ อย่าแตกนะอย่าแตกนะเหลือแค่สามลูกเองนะเฮ้ย อย่าแตกนะเฮ้ยขอร้องโอ้โหทำไมผมหาด้วยซีรีส์ไหนมันก็ไม่ได้หายากขนาดนี้ปะ ทำไมรอบนี้มันหายากจังวะ <coughs> แล้วมาเจอทะเลติดกับภูเขาใหญ่ครับผม สุดยอดมากเลยฮะ เจ๋งเป้งไปเลย เจ๋งเป้งไปเลย โดดขึ้นเราต้อง free running ไว้เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บว้าเป็นไงเป็นไงเฮ้ยจ้าโอเคทุบตรงนี้ออกปุ๊บแล้วก็โดดข้ามมาตรงนี้ปุ๊บปุ๊บมายังได้อยู่ยังปุ๊บปุ๊บอยู่เดี๋ยว วางบล็อกหนึ่งบล็อกแล้วก็ขึ้นโดดขึ้นมาถึงปลายยอด โคตรเทพเดี๋ยว แล้วเราจะลงเราจะต้องให้บาดเจ็บน้อยที่สุดครับผมการลงที่รวดเร็วจึ๊บจึ๊บไปไปไป ไปเฮ้ยจ้าอ๋อชออ๋อชอโอเคกันไว้ครับผมจึ๊บเฮ้ยจะเออ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมแถวนี้มันมีเหมือนต้นไม้โดนตัดอ่ะ แล้วใครทักเฟซมาวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อืมเอ้าแล้วทำไมตรงนี้มันเหมือนต้นไม้โดนตัดไปเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเรามาแถวนี้แล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เรามาแถวนี้แล้วเหรอเฮ้ยไอ้สอง เราคงไม่มาไกลขนาดนี้หรอกมั้งปฏิโทโททั้งอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคลิกขวาดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันอยู่ทางนี้ อย่าแตกนะลูก โอเคมันอยู่ทางนี้ เฮ้ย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 ไม่น่าจะอยู่ไกลจากตรงนี้นะครับเพราะว่า ไอ Ender Eye เนี่ยมันก็เอ้ย อย่าบอกนะว่า Ender Eye มันอยู่ในป่านี่อีกแล้ว อย่าบอกนะว่าเฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้ว อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อ๋อเป็น เอ่อแท่ง อะไรวะ อ้าว เฮ้ยอยู่ข้างล่างว่ะ เฮ้ย เหมือนกับเราจะมาถึงแล้วหรือเปล่าอันนี้คือสัญลักษณ์ที่เราทำไว้แต่ก่อนใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม ใช่ปะ ไม่รู้อะไม่รู้ ไม่รู้ใช่ไม่ใช่อ่ะเออแต่เออช่างมันแล้วกันครับผมเอาไม้ไปด้วยปะในเวลาลุยไปข้างล่างแล้ว ตรงนี้น่าจะใช่ขอดูพิกัดหน่อยนะ พิกัดเขียนไว้ว่า x สอง สาม มาเป็นพันสองพันบล็อกเลยเหรอ z หนึ่งห้าเก้าโอเค thank you ครับผม ได้เวลาขุดลงไปข้างล่างแล้ว เราจะขุดลงไปเรื่อยๆมาลุย อื้อหือกว่าจะเจอให้ตายเถอะปฏิโทโททั้งแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปค่อยๆขุดนะ ไม่ใช่ขุดแล้วไปโผล่ตรงลาวานะตายนะครับ บอกไว้ก่อนตายนะครับผม สีด้องเลยนะครับโอเค ไปค่อยๆลงค่อยๆลงเผื่อไปเจอ เหมืองตรงไหน เออเผื่อไปเจอตรงไหนตรงไหนเอ้ยอันนี้ y เท่าไหร่ยี่สิบแปด จะมีเสียงสัญญาณเลยบอกเราปะเนี่ย เดี๋ยวขอถ่านก่อนนะ ถ่านนี้ต้องการมากเลยเออขอถ่านมาด้วย เสียดายเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เจอถ่านมันก็ต้องขุดติดปฏิโทโทถังเออ เหล็กด้วย ต้องเอาไปครับผมเสียดายไม่ได้อืมรู้สึกเสียดายเหล็กมากช่วงนี้ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ ขอเพิ่มเสียงก่อนนะ เพิ่มเสียง เหมือนได้ยินเสียงลาวาทางเนี้ย เดี๋ยวนะ เนี่ยเหมือนมันอยู่ตรงเนี้ย ใช่ไหม โอ้โหชัดเจนเดี๋ยวมึงเอ้ยโอ้โหเดี๋ยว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 เฮ้ย มึงโผล่ออกมาเรื่อยๆเลยล่ะเฮ้ยมึงปิดไว้ก็ได้วะ ขุดขุดข้างบนขุดข้างบน ทุบตรงนี้ ปิดตรงนี้ไปดิโอ้เป็นเหมืองเลวิน ใช่ไหมเขาเรียกว่าเลวินไหม โอเคเราจะมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ทางนี้มันอยู่ทางนี้ เฮ้ยมันอยู่ทางนี้เว้ยโอเค ได้อยู่ถ้ามันอยู่ทางนี้ อ่ะโอเคผมว่าเรามาแปรรูปไม้ก่อนดีกว่าไหม เออผมเราควรที่จะแปรรูปไม้ก่อนนะ มาได้เป็นท็อตแล้วครับ ปักท็อตครับผม ขุดตรงขึ้นไปเรื่อยๆครับผม อืมไม่รู้ว่า Ender Eye เราไปอยู่ไหนแล้ว น่าจะหายสับสูญไปแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อยู่ไหนวะ แถวนี้ไหม Hello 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 It's me จะเจอหรือเปล่าวันนี้ มันจะเจอไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันไร้วี่แววอย่างขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยเจอทนาโถ่เอ้ย <coughs> อุตส่าห์มาขนาดนี้แล้ว คลิกขวาดิ อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวนะผมว่าเราตามตามมันไปเลยดีกว่า อืมผมว่าเราตามไปเลยดีกว่า ไหนวะ <laughs> ไหนวะ เฮ้ยไหนวะ Ender Eye เฮ้ย Ender Eye หาย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าหาย หายนี่หมดกันเลยนะ ไอ้ไอ้สองอย่าหายจังสั้นมันบอดี เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว Ender Eye ผมหายเดี๋ยว Ender Eye ชิบหายแล้วจะรู้ไหมเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย ไอ้เดี๋ยว โอ้โหชิบหายแล้วไง งานงอกแล้ว <laughs> งานงอก งานงอกแล้วไง เอ้ย เอ้ย ไม่ดีแล้วมั้ง ผมว่าไม่ดีแล้วมั้ง หรือว่าอยู่ข้างล่างวะไม่ได้ดิมันขึ้นไปข้างบนน่ะ แถวนี้หรือเปล่า ว่าเราขึ้นไปก่อนไหม แล้วค่อยขุดทิ้งดิ่งลงมาอีกทีนึง <laughs> รู้สึกชักจะหลงทางแล้วเนี่ย ไม่น่าเอา Ender Eye มันน้อยเลยเนี่ยเอาโถเอ้ย นี่แหละครับผมโทษฐานกับการขี้เกียจแล้วเอามาน้อย สุดท้ายเป็นไงหมดดิเหลืออะไรล่ะอ่ะโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยว part หน้ามาเจอกันใหม่เดี๋ยวเรามาตามล่าหาโลกมังกรใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าผมลาก่อนสวัสดีครับไปแล้วฮะ <coughs> อืมรู้สึกชักจะหายากขึ้นทุกวันแล้วนะ โอ้โหน้ำ เออเออกูจะเป็นไรนะฮะ เดี๋ยวผมปักท็อตครับผมเพื่อเพิ่มอากาศหายใจ <laughs> เพื่อเพิ่มอากาศหายใจ เออ แล้วขุดมาจาก หืมเดี๋ยว มาโผล่ตรงนี้เลย ตอนนั้นมันบอกมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย นี่ไง Ender Eye อะโถเอ้ย เฮ้ย โอ้โห มันขึ้นมาบนน้ำเยอะเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อย่างน้อยก็ได้คืนสองอันเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ดีเว้ย เฮ้ย น่อโคตรเท่โคตรเท่ โอ้โห มี มีสามอันไหม <laughs> อยากจะได้สักสามอันคืนแล้วเกินนะฮะ ตอนเนี้ยฮะ โอ้โห ไม่มีเลยเหรอ อะโถเอ้ย